สวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาพบกับฟุก KR Smart Car ครับ ก็วันนี้อัปเดตรถลงเทรลเลอร์กันอีกแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ยาวมากหรือว่าข้อมูลอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับอ่ะเริ่มที่คันแรกนี้ครับผมเป็น Revo นะครับ Revo ตอนเดียว ที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาวนดูฝั่งนี้ก็ได้พอดีทางด้านนู้น เจ้าหน้าที่เขากำลังทำงานกันอยู่นะครับ คันนี้ก็ จะทรงลงล้อนะครับ ใส่คิ้วล้อเพิ่มเติมมา
ฟิตๆเลยปะ
นะครับ ขอให้ฟังกันแบบ จะๆเลย
คนไทยหรือเปล่า
ไม่เล่นดีกว่า <laughs> ไม่เล่นดีกว่า
ไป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 
นะครับ เดี๋ยวด่ามา อ่ะ ก็ภายในนะครับเดี๋ยวลองวนมาดู
ได้ครับ
ภายในก็ ประมาณนี้นะครับ มีเปลี่ยนหัวเกียร์ซิ่งนะครับ มีจอเครื่องเล่น Kenwood นะครับ แล้วก็มีกล้องถอยหลัง แล้วก็มีทำท่อมานะครับคุณลูกค้า มีจอเครื่องเล่นเปลี่ยนแล้วก็ติดตั้งกล้องถอยหลังเพิ่มเติมนะครับ เป็นตอนเดียวที่มีกล้องถอยก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ แล้วก็มี วัดบูธมาตัวหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นพวกคันเร่งไฟฟ้าอะไรพวกนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะไม่โฆษณาแบรนด์ของใครทั้งนั้นนะครับ <laughs> ถือว่าเป็นของที่เราได้มาฟรีแล้วเราก็ไม่รู้ว่า มันใช้ดีหรือไม่ดีอะไรขนาดไหนอันนั้นผมไม่ทราบจริงๆนะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเขาก็ใส่คิ้วล้อนะครับล้อก็น่าจะเป็นทรงประมาณสัก9ครึ่ง10ครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมยางซีรีส์255 50นะครับแม็กขอบ18เต็มซุ้มพอดีนะครับจับเลย อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปกันที่คันถัดไป นะครับผมเป็น Isuzu D-Max นะครับ Isuzu D-Max 1.9 เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผู้ลูกค้า พวกร่องรอยขีดข่วนก็เดี๋ยวขัดเคลือบเงาให้นะครับย้ำอีกทีว่ารถคันนี้เพิ่งจะลงเทรลเลอร์มาสดๆร้อนๆนะครับวันนี้ก็เติมสต็อกมาประมาณ โอ้เพียบเลยนะครับเพราะว่าเขาเริ่มขยับไปด้านนู้นแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะก็สำหรับคันนี้นะครับเป็น D-Max All New 1.9 นะครับ 1.9 คันนี้ เป็นตัว LDA นะครับคุณลูกค้า 1.9 LDA นะครับ ปีรถยนต์คันนี้ ปี 2022 นะครับปีคศ 2022 ได้เป็นแคปเตียสีดำนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 50,000 นะครับเลขไมล์ 50,000 โลเดี๋ยวเราผมลบก่อน นี่เลขไมล์ 50,000 โลนะครับก็จะมีในส่วนของเรื่องจอเครื่องเล่นนะครับผมกล้องถอยหลัง มีให้ ครบเลยนะครับ โดยรวมก็ถือว่าตอบโจทย์ ตอบโจทย์นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูคันถัดไป นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดกุญแจแป๊บหนึ่งนะครับ ก็อาจจะแบบไม่ได้ละเอียดหรือว่ายาวมากนะ แค่ให้ดูประมาณว่าให้ดูแบบ feel เงี้ยว่าเอ้ยมันมีอะไรเข้ามาเพิ่มเติมอัปเดตกันบ้างนะครับ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยในอีกบ้านหนึ่งอ่ะเขาจะทราบก่อน เพราะว่าพวกคลิปพวกอะไรมันจะอยู่ใน นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ อ่ะก็ อีกคันหนึ่งคันนี้เพิ่งจะเข้ามาล่าสุด เมื่อช่วง 2-3 วันก่อนนะครับ ก็ใส่ล้อแม็กใหม่อย่างใหม่ให้แล้วนะครับคันนี้ก็อาจจะเห็นผ่านหน้าผ่านตากันมาเป็นอย่างดีนะครับอ่ะคันนี้ รีโวนะครับคุณลูกค้าโตโยต้าไฮลักซ์รีโวโฟ ปลอมนะครับไม่ใช่โฟแท้นะเขาไปใส่สติกเกอร์ข้างหลังมานะครับแล้วก็แจ้งเลยเดี๋ยวคุณลูกค้าจะเข้าใจผิด นะครับเจ้าของเดิมเขาเอาไปแปะสติกเกอร์เป็น 4x4 มานะครับที่แรกเราเห็นแล้วก็ว่าเอ๊ะทำไมสติกเกอร์มันแปลกๆเป็นสติกเกอร์ลายการ์ตูนนะครับผม อารมณ์ประมาณว่า สักวัน
อ่า
หนูโตขึ้นจะเป็นขับ4ครับ อ่ะเดี๋ยวให้กล้องเปิดประตูด้านนี้
ได้
นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดฝั่งนู้นให้ดูว่า มันสรุปแล้วมันโฟจริงแล้วมันโฟปลอม
โปรโมท
โฟโมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเบาแอร์ก่อน
ได้ครับ
คันนี้จะเป็นรุ่นมิดนะครับคุณลูกค้าใช่ไหมใช่เป็นรุ่น เอ็นที่หรือเปล่า ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับ อ๋อคันนี้ข้างหน้าเป็นไฟธรรมดาใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ใช่
คือรถเราเพิ่งเข้าใหม่จริงๆอ่ะ
ใช่ครับน่าจะเป็นรุ่น NT เพราะว่า NT ของ ยกสูงเนี่ยมันจะได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสองข้างนะครับแต่ว่าไฟจะเป็นไฟธรรมดา ไม่มีกล้องถอยเครื่องเล่นธรรมดานะครับ โดยรวมก็ถือว่าผ่านนะครับคุณลูกค้า เลขไมล์ 58,000 กว่าโลนะครับ กับสภาพสวยๆแบบนี้ ก็ถือได้ว่าตอบโจทย์ นะครับอ่ะขออภัยเรื่องเสียงลมด้วยนะครับผมเพราะตอนนี้พายุกำลังมานะครับแต่ว่าสำหรับทางเรานะครับมันจะได้เลยว่ารถเนี่ยไม่มีรถที่เป็นรถน้ำท่วมมาอย่างแน่นอน นะครับเพราะว่าที่เรา ซื้อรถช่วงนี้นะครับเราซื้อรถเขตของภาคกลางในจุดที่ ไม่มีน้ำท่วมนะครับผมแล้วก็รถที่ว่าอยู่ในลานประมูลเนี่ยลานประมูลนั้นๆไม่มีในเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับแล้วก็เราเนี่ยกดรถได้ก่อนนะครับแต่ว่าเพิ่งจะได้คิวมาส่งรถนะครับมั่นใจหายห่วงแน่นอนนะครับผม อ่ะแล้วก็มีอัปเดตเป็น Toyota Yaris นะครับ Yaris 5 ประตูนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ Revo นะครับ Revo ทรงทะเลทรายนะครับ Revo ทรงทะเลทรายนะครับผม รวมไปถึง Jazz GK นะครับ Jazz GK สีดำ ก็มีมาให้นะครับด้านหลังก็มีเป็น Suzuki Carry นะครับ Mu X ตัวโฉมก่อน 2020 นะครับผมแล้วก็เป็น Yaris รถส้ม <laughs> ยาริสรถส้มนะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวสำหรับทาง ด้านนี้นะครับเดี๋ยวเดินถอยหลังดีกว่า
เฮ้ย
เดี๋ยว
ทำไมต้องเดินถอยหลังครับ
เพราะว่าบังลมบังลม บังลมบังลม นะครับ ก็จะมีอัปเดตเป็นน่ะ ปีประมาณ 18-19 ที่ลูกค้าอยากให้รีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอรถเสร็จจะรีวิวทีเดียว แล้วก็มีฟอร์ดทรงทะเลทราย4ประตูยกสูงนะครับ ตู้ทึบมี แล้วก็ ยาริสนะครับกำลังรอเช็คอยู่ แล้วก็คันนี้ครับเป็นแจ๊ส GK นะครับ อีกหนึ่งคัน คันนี้ก็ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ พอดีได้คิวก่อนนะครับผมก็ใส่แม็กใหม่ยางใหม่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับรีโวรถคอกมีนะครับผมแล้วก็ D-Max คันนู้นนะครับ4ประตูก็เพิ่งจะลงเทรลเลอร์มาเมื่อกี้นี้พร้อมๆกันนะครับ สำหรับสภาพโดยรวมนะครับผมรถแต่ละคันเนี่ยที่เข้ามานะครับ ต้องยืนยันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะครับผมสนใจคันไหนก็แคปเลขป้ายทะเบียนนะครับผมแล้วก็ทักเข้ามาสอบถามได้ทุกๆช่องทางของ KR Smart Car ครับผมชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กัน ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องเน้นย้ำอีกทีเลยนะว่ารถเนี่ยเพิ่งจะลงเทรลเลอร์มายังไม่ได้ทราบข้อมูลอะไรมากขนาดนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ทักมาถามได้หรือเดี๋ยวรถเสร็จอีกทีนึงอ่ะเราก็จะมารีวิวรายคันให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ